สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพ่อมดลูกหนังนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ก่อนจะไปวิเคราะห์การลงทุนมาขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ แอท ลิก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นลิงก์รับทรัพย์นะครับผม แค่แชร์ให้เพื่อนนะครับผม และเพื่อนเข้ามาเล่นคุณจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดเล่นเลยนะครับ ยอดเล่นเลยนะครับ เยอะมากนะครับ สร้างรายได้หลักแสนได้เลยนะครับผม และวันนี้นะครับผมมาอยู่กับการวิเคราะห์การลงทุนนะครับ คู่สเปอร์เจอเอเวอร์ตันนะครับผม วันนี้นะครับผม สเปอร์นะ ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กับเอเวอร์ตันที่ฟอร์มก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายพอๆกันนะครับ แต่วันนี้เล่นในบ้านสเปอร์ <coughs> และมีราคาต่อ ศูนย์จุดห้า แต่ผม ผมไม่มองว่าสเปอร์เป็นต่อขนาดนั้นนะครับ ผมมองว่าเอเวอร์ตันก็พอสู้ได้ ผมค่อนข้างเชื่อนะครับ ผมว่าวันนี้เอเวอร์ตันจะเอาอยู่นะครับ แต่ จะถึงขั้นชนะไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม แต่ถ้าถามใจผมวันนี้ครับ ลองเอเวอร์ตัน ศูนย์จุดห้า ครับ ลองเอเวอร์ตัน ศูนย์จุดห้า นะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์การลงทุนมากกว่าการพนันนะครับผมให้กดติดตามช่องพ่อมดลูกหนังเอาไว้ได้เลยนะครับ มีทั้ง YouTube และ Facebook นะครับผม และอย่าลืมนะครับ แอท ลิก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม กดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม และมีโปรโมชั่นลิงก์รับทรัพย์นะครับ จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดเล่นของเพื่อนที่ชวนมาเยอะมากนะครับผม รายได้เนี่ยสร้างได้เป็นแสนต่อเดือนเลยนะครับ สำหรับวันนี้พ่อพ่อมดลูกหนังขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ